สวัสดีครับเรามาดูรัฐบาลกันหน่อยครับผม ไปดูลอตเตอรี่กันเลยครับงวดนี้เนาะ แอดก็ได้ นำลอตเตอรี่จากเสี่ยงดวงเฮามา เห็นภาพกันบ่ชัดบ่ครับผมนี่แหละครับผม เผื่อเลขท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่านะ เฮาก็ได้นำมา จากที่เฮาเสี่ยงดวง มาโชว์ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะมีตัวเลขรัฐบาลมาฝากกันครับ มักกันบ่ครับผมนะ งวดที่แล้วนี่เฮากะ นะ เข้าแต่ตัวเด่นตลอดอะครับผมเนาะเจาะนี่ ไม่เข้ากันเลยครับตัวเด่นนี่มันก็เข้าอยู่นะครับเนาะ มักกันบ่ครับเฮากะให้มาเบิ่งลอตเตอรี่ที่แอดได้ซื้อไว้นะ ให้นำไปเล่นถ้าผู้ใดมักหรือว่าชอบไหมครับ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้โชว์ให้เบิ่งเนาะแต่ว่ามัน อันงวดที่แล้วมันเข้า14อยู่ครับแต่ว่าบ่ได้โชว์ให้เบิ่งครับคือว่า14นี่เด็กน้อยเขาหยิบให้นะครับผมเนาะ แต่อันนี้เราได้ซื้อเองมันมีแค่นี้ละครับผมแค่นี้ละอันรัฐบาล มาดูการคำนวณของเลขรัฐบาลกันสักนิดนึงครับผม มาดู แนวทางรัฐบาลกันหน่อยครับก็ใกล้มาถึงทุกวันแล้วใกล้ขึ้นแล้วกับ รัฐบาลงวดประจำวันที่1 มิถุนายนนะครับผมก็ได้มาคำนวณวิเคราะห์ เป็นแนวทางให้คือเก่ากับรัฐบาลครับ รัฐบาลไทยหวยไทย งวดที่แล้ว รัฐบาลออก684 579ล่างออก14ครับผม เด่น เข่าตะเด่น นะ ไปจากเบาหลายยายห่างกับรัฐบาลเลย เราอาจ จะห่างหายกันไปกับตัวจอเนาะรัฐบาลอาจจะห่างหายกันไปแน่หายหน้าหายตากับรัฐบาลกันไปหน่อยนึงครับผม มา ตัวเด่นครับ เด่นคำนวณได้3กับ4งวดนี้ครับ3กับ4ครับ เอาเป็นว่าตัวเน้นครับ ฟันธงไปที่4ครับผมเน้น ฟันธงตัวเด่นไปที่4เน้น4อย่างที่เห็นกันเลยครับ กับลอตเตอรี่เราก็ได้ซื้อไว้แล้ว48 49ตัวเน้นตัวแดงของเราครับ หวยรัฐบาล48 49เน้น2ตัวครับ รัฐบาลขอจับไว้5คู่ ขอจับไว้แค่5คู่48 49ต่อครับผม31 38 39รัฐบาลเด้อครับ5ตัวครับตัวเน้นก็จะเป็น48 49 3ก็31 38 39จัดไป ครับผมกับรัฐบาลเราขอจับไว้แค่5ตัวครับนะเขากับเขารุดกับรุดประมาณนี้ไปเลยครับ มา จับ3ตัวของรัฐบาลครับ4 4 8 6 4 8 6 4 9 1 4 9โอเคป่ะครับผม ขอแก้ตัวหรือเปล่านะเราก็ต้องไปรอลุ้นกันครับ4 4 8 6 4 8 4 6 4 9 1 4 9รัฐบาลนี้ ออกก่อนเนาะออกก่อนฮานอย ผู้ใดเขารัฐบาลแล้วกับพ่อไม่ต้องไปฮานอยครับผมนะ เราก็เป็นเพียงแนวทางให้นะครับผมแนวทางล้วนๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมของเขา วันนี้เราก็มาลงก่อนที่จะไปลุ้นฮานอยยังไง เฮาก็ยังพ่อฮานอยมันก็ยังอาจจะ เดินดีบ้างเนาะ กับฮานอย รัฐบาลกะมันกะบ่ปานใดเนาะลาวกะบ่ปานใด ฮานอยมันอาจจะเดินดีกว่าเนาะ ถ้าผู้ใดมักสายหุ้นกะอาจจะเดินดีนิดๆเนาะ ก็ยังอยากให้ท่านผู้ชมอยู่น้ำกันไปอีกครับผม กับแนวทางล้วนๆมาคุยทักทายกันย่ำบ่ายครับ ตัวกระดำ ก็มาอยู่บ้านก็ขี้ให้แล้วล่ะครับผมเนาะแขนขากระดำเบิดแล้วล่ะนะ อายุก็เยอะขึ้นเราก็โทรมไปเรื่อยนะครับตามภาษานะ ก็นี่ครับผมข้างหลังเฮาก็ให้เบิ่งธรรมชาติเขียวๆหลังจากที่เฮาลงคลิป หวยเสร็จไปแล้วเนาะก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ครับ อยู่ด้วยกันอยู่ค่ะผู้ใดจะ สนับสนุนช่องกะขอบคุณหลายๆด้วยครับผมสำหรับการที่ได้ช่วยเหลือถือว่าเป็นบุญเป็นทาน ก็แล้วกันเนาะการให้ก็ดีทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมเนาะ การให้ก็ดีอยู่แล้ว ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการ ช่วยเหลือสนับสนุนทางช่องมา ก็ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับผม ก็ไอ้เบิ่งท่านบรรยากาศข้างหลังนี่นะครับเขียวๆ มาดีจากลากันไปครับกับคลิปนี้ขอจบ การ ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนข้างหลังนิดนึงครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้ มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆกันแล้วกันครับผม ให้ดูบรรยากาศ ต้นไม้ข้างหลังกันแล้วกันนะครับผมเนาะ นี่แหละครับ หลังจาก ฝนก็ได้ตกลงไป เก็บบรรยากาศข้างๆบ้านปลูกต้น มะฮุ่ง กับพริก ขี้หนูครับมันอาจจะบ่เห็นหน่วยเนาะ พริกขี้หนูบักฮุ่ง กับธรรมชาติ เขียวๆข้างบ้านนี่ครับ ให้เบิ่งครับผม แดดกำลังจ้าพูดละครับ แมวกับขี้ดื้อหลาย เนาะ ข้างๆบ้านก็ยังเป็นสวนมะนาวเขาเหมือนเดิมนะครับจากกันไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ